สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามแนวทางลาวพัฒนาเนาะนะครับ ว่า ก็ คำเดิมนะครับ เพราะว่าผมลงแนวทางผมไม่ได้ เขียนนะครับผมพิมพ์เอาเนาะนะครับสำหรับแนวทางวันที่ที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานะครับ ครับต่อไปก็เดี๋ยวก็ลงให้ตามปกติเนาะนะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าก็คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผล มันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาตามแนวทางใหม่กันเลยเนาะของวันที่ ยี่สิบสามนะครับเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ถ้าว่าใครจะดูใบเก่าก็ลองย้อนดูคลิปนะครับคลิปลาวพัฒนานะครับอันเก่า ถ้าจำไม่ผิดผมว่ามันเข้าอยู่เนาะนะครับเข้าที่ น่าจะเข้าที่เลขห้านะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวเน้นนะครับ งวดที่แล้วเข้าวิ่งลูดอย่างเดียวนะครับ กลับมาตามมาต่อสำหรับ ลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เอามาดูชุดวินนะครับชุดวิน วันนี้ผมให้ที่ ห้า หก สอง เจ็ด แปด กับห้า หก สอง เจ็ด แปดวันนี้ผมจะจับให้เต็มเลยนะครับจับให้เลขเด่นทั้งสองตัวเลย ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่ ไว้ที่เลขห้ากับเลขสอง ครับเลขห้ากับเลขสอง จับตามนี้เนาะนะครับวันนี้ผมไม่ได้เรียงเลขนะครับ ก็จะเป็นห้า หก ห้าเจ็ด ห้าแปด ส่วนเลขสอง จะเป็นสองหก สองเจ็ด แล้วก็สองแปด กับหกชุดนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ผมเน้นให้ที่ เลขห้านะครับ เน้นที่เลขห้า ส่วนชุดที่ผมจะเน้นๆให้เลยนะครับสองชุดผมเน้นให้ที่ ก็อย่าลืม เลขเด่นมาด้วยกันเนาะนะครับห้าสอง แต่ตัวที่ผมจับให้ผมจับให้ที่ ชุดนี้นะครับห้าหก แล้วก็สองหก เน้นในสองชุดนะครับห้าหกกับสองหก แต่ถ้าว่าใครเล่น ตัวที่ผมเน้นก็จะเป็นสามชุดนะครับก็จะเป็นห้าหกห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดนะครับแต่ผมเน้นให้ห้าหกตัวเดียวส่วนเลขสองผมเน้นให้ที่สองหกนะครับ ส่วนสามตัว สามตัวผมจับให้สองชุดนะครับ ห้า หกสอง แปดหกสอง จับไปสองชุดนะครับ สี่ตัวใครจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้เนาะนะครับเขียนติดสูตรไว้นะครับก็จะเป็น ห้าแปด หกสองผมจับในชุดเดียวนะครับสี่ตัว จากนั้นสามตัวตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ แปดหกสอง หรือแปดสองหกก็ได้ สี่ตัวชุดนี้เลยชุดเดียวนะครับ ส่วนชุดนี้ชุดนี้นะครับสามตัว ชุดนี้ก็ตัวเน้น ก็ตามนี้เนาะนะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับก็โชคดี ในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ